อืม คัช เซฟ เฮ้ยเฮ้ย อัพ ดาว เซฟ
อืมจะอัปเดตแล้ว Happy Friday แล้ว โพสต์ทุกวันละ เพจสกรรม Official เจ้าหน้าที่จับกุมและส่งไปโรงพยาบาล
มันโยนบ้า
ไอ้กีเท่านี่เอาออกไปเถอะ ไอ้โวกจัด
ไหนวะ
ลิวนาร์ดเอ็กไง มันมันเข้าไปห้องพี่เว้ยเองกับพี่ก็ยืนปาระเบิดยัดเข้าไป <laughs> แล้วก็ขึ้นในไฟเลยเหรออื้ออื้ออื้อ มันก็กระโดดลงตรงนั้นประจำเยอะ
ขาดเหล็ก
มันหายไปไสหมดเลยนี่ มี S อู้ เอส วน่าสนใจ มีแมกกาซีนให้ด้วย แต่ว่าไอ้เนี่ยเอาไปขายได้แล้วเนี่ยหมดอายุละ
ระเบิด เออมัดคุยโตะเอาไปขายไป แต่ระเบิดเก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้
กล้อง
เอาไว้นี่แหละไม่ได้ใช้
หมวยอิโต
กล็อก
เก็บมันมีกระเป๋า มันมีกระเป๋าอยู่ด้านบนเนี่ย
สี่จุดสามอันนี้ปืนแมกนัมแมกนัมปะพวกลูกโม่อย่างงี้ปะ
กล่องนี้ขายเลย
แมกเนล
กล่องนี้กูก็เอาไปขายอยู่แล้ว
แมกนอน
เอาไปขายเลยก็ได้
กระเป๋าเนี่ยนะหมดนี้เลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวคัดออกบางอันอย่างเช่นระเบิด
เอาอย่างอื่น
ไว้ไฟฉายนี่คงไม่ได้ใช้หรอก
คีมอง
แฟลชเอาไว้
มันมีปืนไหมนี่ มันมีกระเป๋าปืนอยู่ในนี้ไหม ลองดูดิ
นั่นเด็ก
เลื่อนดู
นี่อันนี้
เออ
กระสุน
เอาในกระกระสุน
กระสุนระเบิด
กระสุนนาโต
กระสุนปืนกระสุนนาโต้
เก็บเก็บเก็บเลยเก็บเลย อันนี้เก็บไปเลย อันนี้ Carbon Hunter ที่มี scope พร้อมอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหนวะ
อยู่ในรถไง
ดูในรถใช่ไหม เออเอาไปใช้เลย
เออ
หนึ่งเอาไปใช้เลย
นี่ไงที่เก็บเสียงเอามาด้วย
มันมีมันมีที่แต่งเต็มอยู่แล้วอ่ะ อยู่ในรถไอ้รถไหน รถโวกใช่ไหม
อยู่ในรถ โวกเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่โวกไอ้ไลก้า
ไลกาเออไลกาเนี่ย
อันไหนวะ
ไอ้คันเล็กคันน้อยอ่ะคันน้อยเนี่ย
เนี่ยนะ
กด Tab มาแล้วกด double click ที่รถนั่นแหละอันนั้นแหละน่าจะใช่
อ่า
สลับไปเล่นเลย
เต็มแล้วเอาไปเล่นเลยเอาไปไว้เล่นเลย
ก็คือมันแต่งครบแล้วนี่ว่า
นั่นแหละ
อันนี้อะไรระเบิด
อ่า
ไปบอม
ระเบิดระเบิดระเบิด นั่นก็ระเบิดทั้งกล่อง
พวกนี้คงไม่ต้อง อืม
โอ้ ไปคอปเตอร์เก็บแล้วอยู่ไหนอีกอะ ไป
ยังดีดเลยสัตว์
เอ
เออ
อ เฮ้ยขวา
ไอ้เหี้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
อย่างเยอะอะ ไอ้นี่แม่งเออนั่นแหละคอปเตอร์สวย เหลืออีกตัวหนึ่ง
จบละ
เหลือตัวหนึ่ง หาอีกตัวหนึ่งยังไม่เจออ้าว
เรียบร้อย
ไอ้
เรียบร้อย
ยิงคอปเตอร์เหรอ
นานี่กาสกีช็อกโกมินโต มาแล้วมาแล้วคอปเตอร์มันชาร์จมึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูอันนี้ให้ ตรงนี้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 ตรงต้นไม้
จะตายหลังต้นไม้
กูกำลังเล็งให้อยู่ เฮ้ยสวย
เออ ไปเลยลูบิจัง
เหี้ย
จะรู้อ่ะ
โอ้ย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 
เออ
โอ้ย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 
คุณแปดบ้านนี้มี
จิบจังเลยโอ้ย
เย็ดเค เย็ดเคดีมากคอปเตอร์เหลือหลังคานะคอปเตอร์หลังคาบ้านนี้
สวยพี่ตามตาม
โอ้ โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
เชี่ยคนขับใต้คนขับใต้สลับสลับคอปเตอร์สลับหน่อยไอ้เหี้ยโดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
เฮ้ย ไอไอไอไปไปไป smoke หน่อยใครมี smoke ทิ้งลงรถ มา smoke หน่อย
จะเกมแน่
กูไม่มี smoke กูให้ไปแล้ว
เออเอาวันนี้ก็ได้ บังบังบังเอารถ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 บังเลย
โอ้ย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  โอ้ยโดนยิงโดนยิง โดนยิงโอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไม่มี smoke อ่ะ
ไปไปไปกูใส่กูใส่รถไปแล้วกูใส่รถไปแล้ว
ไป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 
โอ้ยโดนยิงโอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้านหน้านี้เข้าบ้านหน้านี้
หมอมีคนเจ็บหมอ โอ้ย
ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ย
ชมมาตรงนี้กล่องนี้กล่องนี้
โอ้ยตายตายตายกูตายแล้ว
เอา smoke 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 มา smoke มาแตะแตะแตะ
กูบังให้กูบังให้ ไอ้เฮียคอดเฟิร์นคอดเป็นทีม
ไม่มี smoke เลยอ่ะ หยับจัด
อืม ไอ้ควายเอ้ยยิงกูไม่โดนไอ้โง่
เฮ้ยพี่พี่พี่มันมันโผล่มันโผล่มันโผล่ เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนเลียวอ่ะ
โอ้ย
มันชักอยู่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยชิบหายแล้วยิงกูเฉยเลย
เหี้ยเอ้ย
มึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไปมึงอยู่กับกูเนี่ยมึงอยู่กับกูนี่แหละมึงไม่ต้องไป
อันหนึ่ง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 
มึงไม่ต้องไปมึงอยู่กับกูนี่แหละมึงไม่ต้องไปไหน
มันมันจะไปหาเพื่อนเหรอ
กูบล็อก กูบล็อกกูบล็อก กูบล็อก กูบล็อก
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่ง ไอ้โค้ไปหน่อยโค้ไปหน่อย
ครบอยู่ครบอยู่
ตัวเดียวตัวเดียวชัดเลยกูมีไฟอยู่กูมีไฟอยู่เดี๋ยวกูปาไฟดีกว่า
กูชุบกูชุบเคาน์เตอร์ก่อน กูชุบเคาน์เตอร์ก่อนกูชุบเคาน์เตอร์ก่อน
แฟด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 
ด้านบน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 บนหัว
เออเออเออ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยอย่างแม่นแม่นด้วยไอ้สัตว์ ระเบิด ไม่นะ
ไหนอะมันอยู่ไหนอะกดไหน
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคากูลืมว่ากูกดคลิกขวาครั้งเดียวสัตว์เอ้ย โดดลงแล้วโดดลงแล้วโดดลงแล้ว มันง้างระเบิดใส่กูง้างระเบิดใส่กู บนหลังคากูบนหลังคากูเออ กับกูนี่มึงแม่นจังไอ้เหี้ย บนหลังคาเลยบนหลังคาเราเออบนหลังคาเราอย่าพึ่ง
เนี่ย เหี้ยเอ้ย
ทีงี้มึงไม่แม่นเนาะ
จะยิงกูมันจะยิงกูแบริว
ไอ้ยิงกูสองเม็ดเข้าหัวไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย กูจะยิงไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้ฝั่งนั้นแหละแล้วมึงวิ่งแซกไปแซกมาไอ้เหี้ยโดนเลย โดนไปกี่นัดไม่รู้
กูจะยิงมันไงกูจะยิงมันไงไอ้เหี้ยตอนแรกอะ
เฮ้ย
มันมีปืนไหมเออคอปเตอร์
เออไอ้ตรงข้างน้ำเหรอ
เออมีมีมี
ตรงไหนข้างน้ำเหรอหรือว่าอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่คนละที่
เบอร์ริวเบอร์ริวเบอร์ริว
เนี่ยข้างห้องน้ำเนี่ย
ตายแล้วมั้งคอปเตอร์ยิงเมื่อกี้
ตอนแรกอยู่ตรงเนี้ย
ลงไปเขียนลงไปเขียน
ใช่บอกคอปเตอร์ ว่ามันเข้าห้องน้ำด้วยวะ
ไม่แน่ไม่แน่ระวัง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อยู่ตัวเองบอกคอปเตอร์
ใช่ใช่ใช่บอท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 
อ๋อบอทเหรอใช่บอบอท
ถ้าไม่บอทก็ อินดี้จัดแต่ยิงก็อินดี้ เออชิบหายแล้วอยู่ โซนนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
ไปเอ้ยน้อง
กำแพงกำแพงตัวหนึ่งกำแพงตัวหนึ่งกำแพงข้างหน้าเลยตัวหนึ่ง
ไม่เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึง
กำแพงมัดส้มเลย
ชิปเปอร์เตอร์ไปก่อนชิปเปอร์เตอร์ไปก่อน
มัดส้มเลยมัดส้มมัดส้มกำแพงมัดส้มเลย
ตรงนี้
ในกำแพงตรงนี้ตรงตรงฉันเลยเนี่ย ระวัง
ไม่เห็นนี่
สวย
มันมันกำลังมามันกำลังมาเดี๋ยวกูเคาะให้
ระวังตรงข้ามนะ สวย ข้างในข้างในตัวนึงตัวนึงเดี๋ยว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวปัญญามัน
มันอยู่ข้างในอ่ะ
บ้านฟ้าอีกตัวนึงใช่
อ๋อเจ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 อวิ่งสโมกอยู่สโมกอยู่สโมกอยู่
สวยตายหมดไหม
ไม่หมดไม่หมด
เหลืออีกตัว อยู่ในสโมกอยู่ในสโมก ไอ
กูเมาสโมกเข้าไปกูเมาสโมก
ใช่ใช่กูโมซุโม
เดี๋ยวเข้าไป
อันหนึ่งอันหนึ่งกูรอกูรอดักให้อ๋อ
เหมือนกัน เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ขับรถถอยมันขับรถถอยไปชนมัน
เออถอยเลยถอย เอา ถอยเลย เดี๋ยวโค้งข้างนอกให้
อยู่ตรงไหนว่าเมาอ่ะ
มีไหม อ๋อตายแล้วเหรอ
เอ้าหายไปไหนวะ
อ๋อตายแล้วนี่ กูยิงตายสองเหรอ
เอ้า
ใช่ใช่
จะรั่ว
มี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 
เอามันเอามันตัวเดียวเอามันตัวเดียวอ่ะนั่นแหละหลังหินหลังหิน
เฮ้ยรถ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 
เออฆ่ามันฆ่ามันไถมันไปด้วยไอ้สัตว์
อ่ะ ไหนวะเมื่อกี้รถอ่ะ
ไถมันไปด้วยไอ้เหี้ยไอ้มันนี่ไงมัน
เฮ้ย
ทำแล้วเติมน้ำมันไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ระเบิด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 
อย่าเข้าใกล้ปั๊มไอ้วายลุงตายห่าหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนวะเนาะ
ขึ้นเขาไปแล้วขึ้นเขาไปแล้ว
จะเดินนะไงนะไงนะไง
อืม
ไอ้เหี้ยล่า ล่า
หลังว่ะ
หลังหิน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 
เอามัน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  เอามัน
เข้าหัวเข้าหัวตายเลย
สวย ไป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 
ไอ้เหี้ย
วะ
มันจอดมันจอด
สวย
ตัวเดียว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 
เอ้ยหู แห
เฮ้ยไอ้ลุงไม่
เฮ้ย
ม
ยิงไอ้ลุงไม่ยิงไอ้ลุงยืนเล็งอย่างเดียว
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็น มันเป็นสไน
กูกูกูเพิ่งเห็นว่ากูถือปืนสไนป์กูไม่ได้เปลี่ยน โอ้ยชิบหายไอ้สัตว์เอ้ย คือกูกำลังกินของจราจร หยุดเลย ค้างตอนนี้ค้าง ค้างยาว
พ่อมึงไอสัตว์วันแท็บทุกตัวเลยกูจะรู้อ่ะ เกินไปปะ
มันตามเอง สองคนมาแล้ว มัน มัน ขับขับขับต่อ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  สวยเพื่อนสวยเพื่อน เออมันโดนตัวอื่นยิงมันโดนตัวอื่นยิง
เฮ้ยโอ้โห
เออ เหี้ย เย้ย
ใจร้ายแต่ว่า
แห้งก็แห้งแบบหายไปเลยมาก็มาเลยเงี้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าวิ่งว่ะ
มีมีมีหนึ่งที่
เฮ้ยเอ้ยปืนอยู่ไหนไม่มีปืน
น็อกหนึ่ง เฮ้ย
อันหนึ่งมันอยู่ตรงไหนคอปเตอร์
ไปละ
อ้าวเจอเหรอ
ไปที่ไป ไปเลย น็อกหนึ่ง
เก่งเกินไอ้เหี้ย <coughs>
ระดับไหนแล้ว น็อกหนึ่ง
สวย
ออกไปแล้วจ้าไปแล้ว ตรงไหนละไปไหนละ
ไปบนละไปดูละ
น็อก
ยิงไหนนี่
อยู่นี่ นักนักฟ้าเลย
พี่ไม่อันนี้ เพราะว่า ขอบคุณมากเหรอ
สวย สวยจ้า เฮ้ยอันนู้นนู้นนู้น
อ๋อ
ข้างหน้าข้างหน้า
โอเคได้เอ๊ะตอนนี้พี่อยู่ไหนพี่อยู่บ้านบอก ตอนนี้อยู่บ้านบอก
โดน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 
เฮ้ยโอ้โหข้ามหัว
ไม่อยู่กับใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยล็อก
เย็ดเค
อยู่กับใคร สวย เฮ้ยมันลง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 
โอ้ย โอ้ บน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 เคาะบนเคาะบนเคาะบนเคาะ บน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 เคาะ ควันหน่อยควันหน่อยควันหน่อยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง โอ้โหบอกอย่าเพิ่ง
โอ้ย มามามาข้างข้างข้างมาข้าง ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันหิ้วนานจังวะ